สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rich Empower นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เรามาเจอกันนะครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Risk Reward Ratio นะครับหรือการเก็บกำไรนะครับในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับหรือว่าเก็บเต็มคำนะครับเราขอยกตัวอย่างวันนี้ที่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ สอง นะครับเวลาที่เราเข้าออเดอร์นะครับมันมีการตั้ง เอส แอล ตั้ง ที พี นะครับ เอส แอล สมมุติเราใช้ เอส แอล ที่ ห้าร้อย จุด ที พี เราควรจะเป็นที่ หนึ่งพัน จุดนะครับบวกจริงฟ้าจริงโค้ชครับฟ้ามาหลายไม้เลยนะครับแต่ทำไมพอร์ต โตช้านะครับนะครับเราแค่รู้ว่าเราจะทำซ้ำและเราชนะมากกว่าแพ้เพราะฉะนั้นเราต้องถือตามแผนตาม อาร์ อาร์ ที่เรากำหนดไว้ ให้ถึงให้ได้นะครับ นั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้เรา มีสภาพพอร์ตที่แข็งแรงแล้วก็พอร์ตจะเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับ